อันนี้มันเป็นมันมันขี้กระเดียนเนี่ยมันเป็นขิงแค่
อันอันนี้อันนี้อันนี้บ่แม่นอันที่อยากได้แท้เตี๋ย
เออ
อันที่อยากได้แท้
อันมูอันมูอยากได้แท้พุ่นตึงข้างใต้พุ่นพุ่นบักใหญ่ ดำคือลือนะเห็นบ่
เอาไปใส่ละ
มันบ่ไข่นี้ <laughs> เมื่อกี้
โอ้เนี่ย นี่เตี๋ย
เออนี่ฮะหมูน่ะคันคันได้หมูนี่เนี่ยว่ามันโอ้ปลาข้าวปลานั่น
ป่าใหญ่อ่ะ
มีแต่รุ่นบักใหญ่รุ่นเลยเนาะเออเนี่ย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 รุ่นน่ะ แขนลงไปเออรุ่นเนี่ยแขนบนตัวนี่
เนี่ย นี่
อืมซุ้มปลา ปลาข้าวปลาบูใหญ่ปลาคังปลากด
ไปใส่ในสีตีน่ะ
เออ ว่าต้องห่วงก็เคยรุ่นนี้หนักบ่ได้หายากตัว
อันที่อยากได้คือรุ่นนี้ตีน่ะไปกดน่ะ
มาดักได้เลย
โอ้ ชีกระเดียนอันนี้กับชีกระเดียนโคตรโคลานเตี๋ย
คนละอันอันนี้เป็นขี้กระเดียนแล่นขี้กระเดียนดงกันน่ะ เดี๋ยวที่เหลือเสียมันจะบอกบุญที่เหลือเสีย
ปลา
เออมื้อนั้นมื้อนั้นได้ขึ้นมาทอปากนี่แล้วนะ อุ้มแล้วอุ้มขึ้นมาจากน้ำก็จะฟังกันอยู่น้ำพี่ละ
อืม
บาดนี้มันของเคี้ยสุดไม่ได้เอามีดนี่เปียวลงไปน้ำดึงหมดละ
ขาด
คนก็อุ้มป่าอยู่ ดิ้นแล้วขาดไปเลยป่า
ปลาน่ะ
อุ้มมันขึ้นจากน้ำมันมันติดเคี้ยสูตรมันไปเกี่ยว
ซ้ำไหนก็ว่าไม่ดู
นี่ซ้ำปากนี่ได้ยุ่นมันมันเปลี่ยนปากเกล็ดแดงเลยบุ
ตัวปลาน่ะ
หางแดงคือเกล็ดเสลี่ยมหยาบหยาบแบบนี้แหละ
อยู่ในสีน่ะ ปลานั่นตี
เออปะนั่นเลย
แล้วดวงเบ็ดดวงซ้ำไหนบัดน่ะ
ดวงเบ็ดก็โอ้ใหญ่แล้วดวงเบ็ดก็บ่น้อยไปได้แล้ว
ใหญ่ใหญ่เลยมันบ่
เออเบอร์ใหญ่เลยแล้วดวงเบ็ดอ่ะ
สังนั้นอันนั่นก็ใส่สลิงตีสลา
บ่แล้วใส่ใส่เอ็นอย่างเอ็นที่เขาตึงตึงเบ็ดฝรั่งนะถ้าเสียเขานี่บ่อยู่เลยไปเบิด
เอ็นขาวนะ
เออ
เอ็นเอ็นแก้วตีเฮือนน่ะ
เออมันเอ็นอย่างบ่โอ้ขี่กระเดียนครับไปใส่เบ็ด
โอ้ตอนนั้นเจ้าไปใส่แบบไหนบ่น่ะเจ้าไปตกเบ็ดหรือว่าไปใส่เน็บไว้
ไปไปใส่เราแต่ฟังที่เราใส่เบ็ดลักใส่แบบเบ็ดปลาสมัยเก่าน่ะเพราะน่ะคันยาว
แต่ว่าเฮ็ดเหงาเหงาเป็นเม็ดเลยติ
เออ โอ้ที่แล้วแบบคันเบ็ดอ่ะ ที่แล้วเป็นเหยียบเป็นแขนพวกแล้วคนก็เป็นแขนพวกแล้ว
ปาด คันเบ็ดน่ะ
เออ
ปัดโถ
แต่ว่าสักลงไปเนาะแต่ฟังเนาะฟังมันสั่นบ่ล่ะลังเทียนี่ตีปลานี่คันเบ็ดนี่ยุ่งแต่มันไปเกี่ยวเนาะ
ครับ อืม
คนมันบ่กล้าลงเดือดได้น้ำมันเลิกบ่ล่ะ
มันเลิกแล้ว
ดึงซากให้มันขาดไปเลย
ได้ก็ได้บ่ได้ก็ก็คือบ่เอา
บ่ได้ก็คือบ่เอาไปเลยเท่านั้นแหละ
เพราะว่าจังได๋เขาก็บ่เสี่ยงลงอยู่แล้วน้ำเลิก
เออก็บ่เสี่ยงลงอยู่แล้วแต่มาคันฟังใส่น้ำตื้นนี่มันบ่ใครกิน เวลาเขาใส่นี่คันมันเป็นสัตว์น้ำไปที่บ่แต่ฟังอยู่หุ่นบ่ล่ะ
ครับ
เขาต้องย่างพูดดิไปใส่ข้างๆแต่ฟังหุ่นสันนี่ป่านี่ขึ้นมา
มองปักนะ
เออ
มองมองน้ำตื้นนี่บ่บ่ได้
บ่มันบ่ขึ้นมาดอก
ต้องย่างไปมองพุ่น
เออมันมันกินสีเลิกนะ
อันนี้อันนี้คือผู้ใดบ่เคยใส่เบ็ดนี่คือคือบ่รู้เลย
ปีกายนี่ เออ เออบ่รู้ครับเปิดบ่เคยใส่เบ็ดนี่แล้วคนนี่ยานน้ำคนใส่เลาะใกล้ๆตรงนี้
อ่าบ่มาแน่นอน
เลาะน้ำ พอเพียงเพียงนี่บ่มีดอกปลาใหญ่มีแต่ปลาน้อย
ไผได้ไปต้องหยับไปอีก
เออ
หยับไปมองสั้นๆกว่า
เออปีกายนี่ได้รุ่นนี้ละตัวนึง
เนี่ย
อืมปลาข้าว ปลา
ซ้ำเนี่ย
ซ้ำนั่นแหละปีกายนะแต่มาให้บุญโอ้ย ต้มต้มเนี่ย
ป๊าด จะแบกมากไหนจะเอาใส่รถมาจากไหน
โอ้ก็ก็สิได้นั่นสุดนั่นนั่น มันผัดบดของเขียหยาเนาะ อันคันเบ็ดนั่นที่ถอนแล้ว ถอนกับมันนึ่งไปที่ถอนแล้วผัดไปจับเขาลากมาบ่แล้วกินเลิกเติบ
อ่า
เอาเสียนี่แหละล่ะเสียหอบพันใส่กับพ้นเถอะละอุ้มขึ้นมาหอดตะฟังพอหอดตะฟังได้พอพอขึ้นหอดตะฟังแล้ว สลิดบาดเดียวขาดลงกับตะวังคุบกันแหลกกันเลี่ยอยู่กับบาส่วนที่ไหนวะ
พี่ฮอบเอาเสียฮอดแล้วนะ
เออเสียวแล้วนะ
มันดิ้นเด้อ
มันดิ้นด้วยวะ
แม่
โอ้ยแต่ดอก
ง
ตัวตัวนึงก็ที่คานอยู่แล้วนะ แดงโดดโดดสันตุหมอนเนาะปากข้าวเนาะขาวจานผ่านติดขั้นเบียดถอนน้ำมันวนแห้งไหลบอกกล้าเสียงเนาะย่ำ
อ่าอ่า
โอ้มันเบียดกล้าเสียงน้ำมันไหลแห้งวนบ่ละไปตะขั้นเบียดป่าแต่เวินเวินอยู่ปล่อยไปแล้ววะ
ป๊า
มันมันได้แต่ขี่กระเดียดน้อยนะมันขอทา
ด ซุ้ม
มันต้องไปกวนเลาะกวนลอซีเลาะหอยเบีย
ซุ้มตัวน้อยๆนี่ปลาใหญ่บ่ค่อยกินติ
บ่มันบ่ใครกินดอกมันเป็นปลาน้อยมันถึงได้บุ
ปลาน้อยสิกิน
เออมันเป็นมิตรปลาหลาดน้อยปลา
เนี่ยว่าติ
บูปลาขี้เงี้ยไปใส่ขั้นตัวนิดน้อยอ่ะ
เนี่ยว่าติ
เออ
โอ้
ขั้นตัวใหญ่แท้น่ะโอ้ปลาใหญ่แล้วเออ
ปลาใหญ่กินขี้กระเดียนใหญ่
เออ เพราะว่ามันตัวใหญ่มัน
ปลาน้อย
แขนลงไปเนี่ยมันดิ้นนุ่มน้ำนุ่มน้ำทั้งไตมันนุ่มน้ำแห้งตัวน้อยนี่มันที่บ่ใครดิ้นแต่มันเป็นแป๊บแป๊บเนี่ย มันดิ้นบ่เห็นยาก
อ๋อ
ถ้าตัวใหญ่นี่มันดิ้นแห้งได้จอดลงไป
อืมปลาใหญ่
เสียบเบิดโตเนอะมันเสียบเป็นครึ่ง
เสียมาโตไปเลย
เออเสียบเบิดโตไปเลยเหรอ
ปลาใหญ่มันก็สิรู้สึกว่ามีอหย่าง
เออ เออ
อยู่ใต้น้ำเนี่ย
เออเป็น
ปลาใหญ่ก็กินคำใหญ่อะเนาะ
เออ
ปลาน้อยกินคำน้อย
เอาเบ็ด เอาสายเบ็ดไปซื้อโอ้แพงเลยสายพวงหยิบสายนั่นสายเบ็ดฝรั่งกูเลยยักษ์
สายสลิง
อืม
สายอิหยังก็สายเอ็น
เออ
เอ็นแก้วติคือเอ็นแก้ว
ที่ว่าแม่นหรือเอ็นเขาใส่เบ็ดฝรั่งดึงปลาใหญ่ขึ้นนะ
เออ โอ้แมนครับแมนอยู่ดอกแมนอยู่ดอก
ถ้าเป็นเสียกนี่บ่ได้ลังอย่างกับ พุยพุยนี่ปึ๊ดปึ๊ดไปเลยล่ะปล่อยไปแขนแล้ว
บ่อยู่เลย คือคือจังไดก็ขาด
ยังได้กระขาดวันนี้ทั้งปลาปลาปลายังกินมันบ่เคยอยู่กับปลาน่ะ
จังไดก็บ่อยู่
มันบอก
ขน้ำสีน่ะ เสาเว้ารถอันเสียกน่ะ
เออคันมันสีทางเขานี่แม่นอยู่มันป่านบ่นั่นคันมันสีทางเขาลงไปพูดเดี๋ยวว้าย
อ่ะแล้วเจ้าไปจะไปใส่ใส่สัน
พูดแล้วทั้งบ้านนั้นนนโพทั้งพูดแล้วลงไปฟากกุดหูลิงไปพูดละแถวพูดละน้องบลเวพูดละ ทางกัน
พุ่นติ
เออไปพูดแล้ว
แล้วลัดไปทางไหนทางไปไปทางไหน
โอ้ทางไปไงนี่ลักไปนี่ ไปผู้เล่นค้าออกไปพูดไปอัน พูดละออกจากผู้เล่นค้าไปหมดละก็ไปเลี้ยวเลี้ยว
ครับ
มันก็ไปฮอดทางไงหมดหัน
คือ
แล้วก็เข้า
บ่บ่ได้ไปตามเป็นทางตัดไปตินะ
เป็นทางตัด
ทางตัดทางลัดไป
เออ
ลัดหมู่บ้านลัดหยังไปสิติไปน้ำ
ลัดวัดไปเลย
โอ้บ่แม่นทางหลักดอกตินะ
บอกว่าไปทางหลักแบบ
มันบ่มีมันบ่มีคนหากินดิทางพุ่นน่ะ
ก็ มันกับเพิ่น อุ้ยเพิ่นเพิ่นเวียกงานเพิ่นเนาะเพิ่นมาหากินคือทางเขาใช่หรอย่าง
หาปูหาปลาน่ะ
นี่ย่างหาเพิ่นก็เพิ่นมาหาคือเขาเหลือเพิ่นเอาเทื่อละสามสิบโล สี่สิบโลพอสะดุ้งไงเพิ่นรอตีน่ะเพิ่นบ่ใส่เบ็ดเพิ่นยกสะดุ้งเอา
โอ้สะดุ้งอันบักใหญ่น่ะ
เออสะดุ้งบักใหญ่กวบในวงสีพุ่นเหรอ
อ๋อ
เราเพิ่นไปกันเพิ่นไปเฮ็ดเพิ่นไปหางซั่น
แต่ว่าเฮานี่หักสิไปลักษณะไปเอาไปเอาเบ็ดไปเสียบ
เออ เออเราก็เบ็ดไปเสียบ
ของเพิ่นอยู่ประจำไว้แล้วเนาะ
เออเพิ่นเคยเห็นเพิ่น
เพิ่น
โอ้เป็นตาหากินเนาะทางเพิ่นบ่คือบ้านเฮาเด้ ไปเลาะไปเลาะซีเลาะหยังซะเนาะ ต้น ต้นหมากก็ยังสุกหมากตะกบสุกหมากยังสุกนี่โอ้กูอยากให้อยู่บ้านกูเด้คือที่บุกินอยากดอก
บ้านเฮาบ่มี
เออเบิ่งกระรอกซั่นโอ้ยแล่นเป็นวูแล้วเสียกระรอกก็หลาย
แสดงว่าทางพุ่นมันธรรมชาติมันสิหลายกว่าเฮาติวนะ
เออ
สิ
เป็นกระรอกเป็นกระแตบัดนี้ถามบ้านเขาว่าโอ้คือบ่พากันมามีมากินแน่บ่พากันกินท่านท่านกินกินหนูท่านเขาว่าทั้งพวกเขากินหนู เขาบ่กิน
กินหนู
เขากินหนู
โอ้ครับครับ
เขาบ่กินกระรอกกระแตโอ้
โอเคโอเค